สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ นะคะ 598 Channel เนาะ ก็กราบสวัสดี FC ของช่างแม่งที่เข้ามาดูเข้ามาติดตาม แล้วก็ขอบคุณช่างแม่งที่ ช่องช่างแม่งด้วยนะคะ ที่ทำให้ FC ของช่องช่างแม่งมากดติดตามมากดไลค์ให้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ก็ขอบคุณ FC ทุกคนของช่างแม่งด้วยนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดติดตามให้นะคะ วันนี้ก็จะมาคุยถึงคลิปที่ผ่านมานะคะ ที่คลิปเมื่อวานเนาะที่ลงไว้ว่าความในใจของเราที่เรามีต่อลุงพลตั้งแต่ต้นเรื่องจนมาถึงปัจจุบันตั้งแต่เดือนพฤษภาของปี 64 เนาะ 63 64 จำไม่ได้แล้วค่ะ 63 เนาะ ประมาณนั้นนะคะ ประมาณ 63 เอ๊ะ ก็ไม่ได้จดไว้นะคะ ว่าเป็นปีไหนเนาะ บางทีก็ลืม คือเราดูตั้งแต่ต้นเรื่องนั่นแหละค่ะ ตั้งแต่วันที่เขาตามหา มาตามหาตั้งแต่ช่องของ เขาเรียกเลยนะ ลุงอะไรนะ จำไม่ได้แล้ว จำชื่อช่อง เขาเรียกอะไรนะ แม่บ่าวหอม แม่บ่าวหอม บ่าวหอมสุริยันนะคะ ตั้งแต่ที่มาทำข่าวครั้งแรกเลยคือดูช่องของเขาเลยละค่ะ ตั้งแต่ที่เขามาติดตามลุงพลตอนแรกก็จะมีเขานะคะ โอ้ย พอเขาเริ่มคลิปมานะคะ โอ้โห คนดูเยอะมากตอนนั้นนะคะ สักพักเดี๋ยวเขาก็ตามลุงจิมมี่มาทำคลิปเป็นเพื่อนกัน แล้วก็มีกัปตันดัมซิ่งนะคะ ก็ดูทุกช่องแหละค่ะ ดูตั้งแต่เริ่มต้นตอนนู้นเลย ก็ดูตั้งแต่ข่าวคราวครั้งนั้นแหละค่ะ มาก็ติดตามมาตลอดเนาะ เราก็ดูมาตลอดนะคะว่าชีวิตของลุงพลเป็นยังไงเนาะ ก็ติดตามมาแล้วเชื่อมาโดยสนิทใจนะคะ ตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ยินลุงพลกล่าวคำสาบาน เลยเทใจทั้งใจให้ลุงพลไปเลย เพราะส่วนตัวเป็นคนที่เชื่อในเรื่องบาปบุญคุณโทษหรือเวรกรรมมากๆเลยค่ะ ถ้าคนที่อยู่กับแอดมาก่อนนะคะ ที่ติดตามแอดมา เพราะว่าแอดเปิดช่องมาตั้งแต่ปี 11 นะคะ 2011 เนาะ คนที่ติดตามแอดมาตลอดก็จะรู้ว่าแอดเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษ เรื่องเวรกรรม เพราะว่าจะเล่าชีวิตจริงของตัวเองให้คนที่ติดตามเมื่อก่อนนี้ฟังตลอด ทำคลิปตลอดว่าชีวิตเราเจอวิบากกรรมอะไรมาบ้าง ก่อนจะมาถึงจุดนี้ คือจะเล่าในคลิปก่อนๆนู้นหมดนะคะ แล้วทีนี้พอช่องโดนปิดกั้น เราก็เลยต้องลบคลิปทุกคลิปออกไปนะคะ ก็เลยไม่มีคลิปเก่าๆที่จะมาลงให้ดูเนาะ ก็จะมาประมาณนี้แหละค่ะ ก็จะเชื่อในสิ่งที่ลุงพลตั้งคำสาบานไว้นะคะ คือสาบานทุกอย่าง เขาทำอะไรสาบานอะไรไว้ ความที่เรา รับรู้ในสิ่งที่เขาพูดในสิ่งที่เขาแสดงออกไปเราก็เลยเชื่อสนิทใจ เชื่อโดยบริสุทธิ์ใจว่าเขาไม่มีโอกาสที่จะไปทำหลานตัวเองได้เลยเชื่อมาตั้งแต่นั้นนะคะ แล้วก็มาฟังคำที่แม่ของน้องเขาไปสาบานตรงก่อนหน้าวัดพระแก้วนะคะ เขาไม่ได้เข้าไปในวัดพระแก้วเนาะแต่ว่าเขาอยู่ฝั่งตรงข้ามถนนนะคะ แล้วก็ยกมือสาบานกัน3คนพ่อแม่ลูก แล้ววันนั้นไม่ถึงข้ามคืน เรายังนั่งดูข่าวเลย พออีกวันหนึ่งข่าวออกมาก็เรื่องว่าน้องไม่ได้หลับคือก็เลยเชื่อยิ่งเชื่อไปใหญ่ว่าคำสาบานน่ะมันมีผลอยู่แล้ว เราสาบานอะไรไว้ทำอะไรไว้มันจะได้ผลในสิ่งนั้นน่ะก็เลยเชื่อมาตลอดเนาะเพราะมันเห็นผลนะคะ เห็นผลกับคำสาบานของลุงพลก็เห็นชัด ของแม่น้องก็เห็นชัดในความรู้สึกเรานะคะ ก็เลยติดตามตั้งแต่นั้นมาก็ติดตามชีวิตให้กำลังใจเขาให้กำลังใจเขานะคะ ก็กดตามกดติดตามทุกอย่างบางครั้งเราอาจไม่เห็นดีไม่เห็นงามในบางครั้ง แต่เราไม่เคยถอยที่จะไม่เชื่อใจเขาว่าเขาเป็นคนไม่ดี เราเชื่อมาตลอดว่าเขาเป็นคนดีแล้วก็ให้กำลังใจร้องไห้ตามเขาบางคลิปเนี้ยคือเป็นคนที่อ่อนไหวนะคะ บางคลิปนี้นั่งร้องไห้กับป้าแตนนั่งร้องไห้กับลุงพลยอมรับค่ะ ก็นั่งร้องไห้ไปตั้งหลายคลิปนะคะ พอเจอเรื่องเศร้าๆมาแล้วก็ร้องไห้ตามเขาเนาะก็เป็นคนที่อ่อนไหวง่ายก็ประมาณนี้แหละค่ะ วันนี้ก็เลยจะเอาสิ่งที่ตัวเองพูดไว้เมื่อวานเนาะว่า และเขียนความในใจไว้ก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ว่าเราเขียนอะไรไปบ้างเนาะเดี๋ยวเริ่มเลยนะคะ ในการที่เขียนอาจจะไม่ได้เจออันนี้นะคะ คือจะอ่านตามตัวหนังสือที่ตัวเองเขียนระบายความในใจไว้นะเราเขียนอะไรไปเยอะก็เลยจำไม่ค่อยได้นะคะ ก็เลยจะอ่านให้ฟังเนาะการที่คนคนหนึ่งจะสร้างเรื่องหรือแต่งเรื่องบางอย่าง ต้องมีปัจจัยหลายๆอย่าง ที่จะแต่งหรือสร้างขึ้น ในชีวิตจริงคุณอยากจะสร้างเรื่องแต่งเรื่องโดยเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในเรื่องโดยที่เป็นผู้ร้ายต้องคดีติดคุกถึงขั้นประหารชีวิตไหมอันนี้คือเป็นคำถามกลับไปหาคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้ หรือคนที่เข้ามาเจอหรือว่าคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามลุงพลทุกคนนั่นแหละที่เข้ามาในชีวิตลุงพลนะคะ คือเป็นคำถามที่เราจะถามกลับไปว่า ในชีวิตจริงของคุณคุณอยากจะสร้างเรื่องหรือแต่งเรื่องบางอย่าง โดยที่เอาตัวเองเข้าไปเป็นส่วนร่วมในเรื่องนั้นๆ ให้ตัวเองไปเป็นผู้ร้ายในคดี ในเรื่องที่เราแต่งขึ้น เราอยากจะเข้าไปไหมนะคะ ในส่วนนี้คือเป็นคำถามถามกับทุกคนนะคะ เพราะบางเรื่องอย่างที่แอดพูดไปนะคะ คนดีๆที่ไหนมีความคิดดีๆ มีศีลธรรมในจิตใจ จะเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในคดี ให้ถึงขั้นติดคุกติดตารางเนาะ อันนี้ก็คือถามกลับนะคะ คืออันนี้เนาะ และก็ขออนุญาตลุงพลกับป้าแตนนะคะ ที่จะพูดถึงชีวิตประจำวันของเขาหรือว่าสิ่งที่ผ่านๆมาของเขาเนาะ ที่เอ่ยชื่อของเขา ทุกคนรู้จักอยู่แล้วเนาะในนามลุงพลป้าแตนนะคะ ชีวิตของลุงพลกับป้าแตนที่เราพูดถึงนี้ เราเห็นใจเขามากนะคะ คือ ทุกคนรู้ดีว่าเขาจากที่เราตามข่าวนะคะ รู้ดีและก็มั่นใจว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำนะคะ จะเอาชีวิตของเขาทั้งสองคนนะมาพูดคุยในวันนี้นะคะ จากที่ติดตามข่าวและเป็น FC ของเขามานานเนาะเราก็จะพูดนะคือ2 ปีกว่าแล้วเนาะที่ติดตามเข้ามานะคะ มีคนอีกมากมายหลายกลุ่มหลายอาชีพนะคะ ที่เดินทางผ่านเข้าไปในชีวิตของลุงพลป้าแตน มีทั้งเรื่องจริง คนจริง คนไม่จริง คนจริงใจ คนไม่จริงใจ ที่ผ่านเข้าไปในชีวิตของเขานะคะ คนที่เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ มีคนอีกมากมายที่ได้ประโยชน์กับการที่เข้าไปหาลุงพล เข้าไปหาป้าแตนก็จะมีทั้งผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องเยอะแยะมากมายนะคะ อันนี้มันคือปกติของคนทั่วไปทุกคนคือต้องมีรายได้เข้าหาตัวเองอยู่แล้วทำเพื่อตัวเองอยู่แล้ว อันนี้ไม่ว่ากันนะคะ ทีนี้คนที่เข้ามาหาเขามากมาย ก็ได้ทั้งประโยชน์ได้มีทั้งคนสมหวังและไม่สมหวังนะคะ และอีกคนมากมายที่ไม่ได้สมหวังดังใจคือ การไปทำ YouTube บางคนก็ประสบความสำเร็จ บางคนก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ อยู่ที่ว่าเขาคนนั้นจะสื่อสารหรือพูดคุยเก่งแค่ไหนนะคะ เพราะบางครั้งอย่างตัวเอสก็จะพูดไม่ค่อยเก่งทำคอนเทนต์อาจจะออกมาไม่ดี ก็จะไม่ประสบความสำเร็จ แต่ก็พยายามทำค่ะ พยายามทำทุกอย่างพยายามทำนะคะ คือทำไปเรื่อยๆ เมื่อไหร่มันสำเร็จก็คือสำเร็จนะคะ เพราะทุกอย่างมันอยู่ที่บุญบารมีวาสนาของแต่ละคนอยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็พูดเรื่องนี้นะคะ ทีนี้กับคนที่ทำ YouTube เกี่ยวกับลุงพลนะคะ ในช่วงเศรษฐกิจไม่ค่อยดี ทุกคนก็ต่างวิ่งเข้าหาลุงพลนะคะ เพราะว่าตอนนั้นก็พอดีโควิดเนาะ มันเกิดโรคระบาดใหญ่ทั่วประเทศทั่วโลกว่างั้นเถอะค่ะ ทุกคนบางคนก็ตกงาน บางคนก็ไม่มีเงินทำอะไรชีวิต ก็หันหน้าเข้าไปหาลุงพลหมดทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่คนเล็กคนน้อย แม้แต่สื่อใหญ่ ๆ หรือว่าสินค้าหลาย ๆ แบรนด์เข้าไปนะ สินค้าที่ชอบ ในส่วนตัวก็คือสินค้าของมาดิพิทเนาะ และก็รูทินแซดเนี่ยเขาจะมั่นคงคือให้ใจลุงมาตั้งแต่ต้นที่เราดูเนาะเราก็ชื่นชมน้ำใจของเขานะคะ เขาเป็นคนดีเป็นคนมีศีลธรรม โดยเฉพาะเอสรัชนีเนาะคุณรัชนีนะคะ คือเป็นบอสของมาดิพิทเนี่ยคือเราติดตามเขาแล้วก็ติดตามที่ให้การช่วยเหลือลุงพลเนี่ย เราก็ซึ้งน้ำใจเขานะคะ เขาให้เนาะเขาให้ลุงพลนะคะ เราก็รักและก็ติดตามเขานะคะ คือให้ใจเขานะคะ ก็มีทั้งดาราอะไรมากมายนะคะ เดินเข้าหาเขาในช่วงที่เขากำลังตกอับนะ่ะกำลังมีปัญหาชีวิต บางคนก็ยื่นมือเข้าไปช่วย โดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆ เหมือนกับ FC หลาย ๆ คนที่เขายื่นมือเข้าไปช่วยลุงพล โดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน คืออยู่เบื้องหลังตลอด อันนั้นเราก็ซึ้งในน้ำใจของเขาเนาะ เพราะว่าคนดีๆ มีอีกมากมายหลายคนไม่เคยได้รับโอกาสอย่างนี้นะคะ แต่ลุงพลเขาได้รับโอกาสนี้เนาะเราก็ดีใจกับลุงพลนะคะ บางคนเข้าไปนะคะ จากที่ไม่มีอะไรเลย จากที่เป็นหนี้เป็นสินอยู่ข้างนอกมากมายนะคะ พอไปหาลุงพลหนี้สินที่มีก็ถูกปลดไป ได้ที่ได้บ้านได้ที่ทางทำมาหากินเพิ่มเข้ามาในส่วนที่เมื่อก่อนไม่มี อันนี้เราดีใจกับเขานะคะ แต่ก็มีบางคนบางกลุ่มพอได้แล้วออกไปก็แซะก็ว่าก็ด่า บางคนถึงกับให้ร้ายเขาเนาะอันนี้เราก็ไม่อยากให้พูดให้ทำอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าเราเชื่ออยู่แล้วว่าเวรกรรมมันมีจริง วันหนึ่งเวรกรรมที่เราไปใส่ร้ายหรือให้ร้ายเขาน่ะ มันจะย้อนกลับมาหาเราทุกอย่างนะคะ ทุกอย่างที่เราทำค่ะ จะเห็นผลช้าหรือผลเร็วอยู่ที่บุญบารมีวาสนาของเราเวรกรรมของเราที่สร้างมา หากใครเชื่อว่าภพชาติมีจริง ให้เชื่อเลยค่ะ เวรกรรมมันมีจริงภพชาติมีจริง เชื่อในส่วนตัวนะคะ ไม่งั้นคนที่เกิดมาในปัจจุบันนี้แหละค่ะระลึกชาติได้ ทั้งที่ตัวเองยังเป็นเด็ก แต่รู้จักผู้ใหญ่ รู้จักว่าตรงนั้น ตรงนี้ ตรงโน้นเป็นของตัวเอง จะพาไปดู พาไปพูด พาไปคุย รู้จักอันนี้คืออดีตชาติของเขาภพชาติที่แล้วที่เขาเกิดมาเป็นคนหรือเกิดมาเป็นอะไร เขาก็จะพูดจะเอ่ยออกมาให้เราได้ยินได้เห็นหลายคนนะคะ หากใครเชื่อเรื่องภพชาติก็จงทำความดีไว้นะคะ เพราะว่าความดีมันจะเป็นเกราะคุ้มกันเราให้เราเจอแต่สิ่งดีๆค่ะเชื่อในอย่างนั้นนะคะ แล้วบางคนที่ออกไปก็ทั้งด่าทั้งอะไรตามว่านั่นแหละค่ะ เราก็ไม่เห็นดีด้วยเนาะก็อยากให้ ไม่ให้ร้ายกันนะคะ เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ทีนี้เรามาคุยต่อนะคะ จนเวลาผ่านไปเกือบปีนะคะ ลุงพลป้าแตนก็มีปัญหากับช่องข่าวใหญ่นะคะ ช่องข่าวใหญ่ ๆ ที่เข้าไปหาเขาเนาะ จากที่เข้าไปหาเขาด้วยความที่เยินยอ พอมันมีอะไรที่ลุงพลที่เขาไม่ได้ทำตามหรือว่าคิดเห็นต่าง ก็ตั้งแต่นั้นมาก็โดนถล่มจากสื่อใหญ่ โดนถล่มจากคนในวงการ ตอนนั้นสงสารลุงพลมากเลยค่ะ สงสารมากว่าทำไมคนจนๆ คนดีๆ คนหนึ่ง ถึงจะไม่มีที่ยืนอยู่ในสังคมทำไมคนที่ว่าตัวเองเป็นถึงผู้ดี เป็นถึงคนที่อยู่ในวงการ แต่กลับใช้ภาษาหรือว่าใช้กิริยาคำพูดส่อเสีย และก็ชี้นำให้คนอื่นคิดตามว่าลุงพลเป็นคนไม่ดีเป็นคนเลว ตอนนั้นน่ะสงสารลุงพลมาก โดนทั้งสื่อโดนทั้งอะไรรุมเขามากมายในชีวิตของเขาเนาะ ตอนนั้นก็ร้องไห้ไปเยอะแหละกับลุงพลนะคะ ทั้งสื่อใหญ่สื่อเล็กนะคะ ยังกับพายุที่กำลังถล่มในทะเลลึกๆเลย ความคิดของเราอย่างนั้นนะคะ ก็ยังเคยเขียนไปหาป้าแตนหรืออะไรนี่ค่ะมาให้คิดเสียว่าพายุกำลังเข้า เมื่อพายุมันสงบนิ่ง ทุกอย่างมันก็จะดี มันก็จะกลับมาเหมือนเดิม ขอให้เราสู้นะคะ มีใจที่จะสู้นะคะ ในชีวิตของคนเรานะคะ มีทั้งดีมีทั้งเลวอยู่ในตัวตนของเราอยู่แล้วนะคะ อยู่ที่ว่าเราจะเอาความดีนั้นออกมาทำหรือว่าเราจะเอาความดีนั้นเก็บไว้ในใจ จะเอาความชั่วนะออกมาทำหรือจะเอาความชั่วเก็บไว้ข้างในนะคะ มันมีทั้งดีทั้งร้าย แล้วในชีวิตของคนเราก็เหมือนกันนะคะ มีขึ้นมีลงค่ะ ไม่มีใครตกตลอดนะคะ และก็ไม่มีใครขึ้นตลอดนะคะ เมื่อบุญบารมีของเรามันลดถอยลงอะชีวิตเราก็จะตกต่ำก็เสริมสวดมนต์ไหว้พระเข้าวัดทำบุญเสริมบารมีตัวเองนะคะเนาะต่อมาหลังจากช่องใหญ่อะไรพวกนี้ มีปากเสียงอะไรกับช่องข่าวดัง ๆ ไปแล้ว ทีนี้ก็มา YouTube แล้วค่ะยูทูบเบอร์ที่อยู่รอบกาย ต่างก็ทยอยออกไปด่าออกไปว่าออกไปแซะกันเนาะอันนี้ก็โหออกไปอย่างเดียวไม่ว่าทวงบุญคุณนี้ <laughs> ไม่รู้เอาสิ่งไหนมาทวงบุญคุณนะคะ เพราะต่างคนต่างได้ผลประโยชน์ ก็อย่างที่บอกนะคะ ชีวิตลุงพลไม่เคยเปิดรับสมัครยูทูบเบอร์เปิดรับสมัครคนที่จะเข้ามาเป็นด่านหน้าหรือว่าคนที่เข้ามาเป็น อะไรนะ ตัวแทนให้ไปด่าผู้อื่นนะคะ ลุงพลแกไม่เคยเปิดรับเปิดสมัครอยู่แล้ว เราสนับสนุนคนดี ที่เป็นยูทูบเบอร์ไม่ว่าจะด่านหน้าด่านไหนก็แล้ว แต่ไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์สายไหนก็แล้วแต่นะคะ คิดดีทำดีไม่ให้ร้ายผู้อื่น เราสนับสนุนค่ะ สนับสนุนอย่างช่องที่เราเห็นชัดๆคือ ช่องของคุณธนัน ช่องของอาจารย์พิรชัด ช่องของคุณช่างแม่งที่เพิ่งได้มาติดตามนี่ค่ะ แต่ว่าเห็นท่านไปคอมเมนต์หลายๆช่องนะคะ ช่องเจ้าปู่ช่องอะไรพวกนี้ แต่ก่อนเห็นท่านก็อยู่ทุกกลุ่มนะคะ คือ ไปสนับสนุนเขาทุกกลุ่ม ก็เหมือนกับเราถึงเราจะไม่ได้สนับสนุน แต่เราเข้าไปเราก็กดไลค์บางที ไปเจอช่องเมื่อก่อนนี้เราว่าเขาดี แต่อยู่มาวันหนึ่ง สิ่งที่เราคิดมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด รู้สึกเสียความรู้สึกนะคะ เสียความรู้สึกมากๆเลย เราคิดว่าเขาดี เราคิดว่าเขาดีนะคะ มันก็เลยเสียความรู้สึกเนาะ ตอนนี้ก็ติดตามไม่กี่ช่องนะคะ ก็ติดตาม ช่องน้องนางแคนาดาด้วยถึงว่าคนไหนเขาจะทะเลาะกันคือส่วนตัวจะไม่เกี่ยวค่ะ คือจะมองการกระทำของเขาว่า เขาคิดดีหรือว่าทำดีในสิ่งที่เราอยากเห็นไหม นะคะเราจะไม่ไปยุ่งในเรื่องการที่เขาทะเลาะกันยังไงก็แล้วแต่ เราจะมอง ตัวเขาด้วยตัวของเราเองว่า คนนี้เรารู้สึกยังไง นะคะ แล้วก็มีช่องน้องนุ้ยด้วยที่เราไปติดตามนะคะ แต่ว่าตอนหลังนี้เราก็ให้น้องเขาคิดเองแล้วกันนะคะ เราไม่ไปยุ่งเนาะ เพราะว่าเราจะดูนะคะว่า สิ่งไหนที่ เราดูแล้วเรารู้สึกสบายใจ รู้สึกว่าเขาทำดีแล้วไม่หวังผลประโยชน์ เราก็จะไปสนับสนุนหรือว่า ไปกดไลค์กดติดตามให้เขานะคะ เราอาจจะไม่มีเงินทองไปสนับสนุนให้ใครนะคะ แต่ว่าเราเอาใจไปสนับสนุนหรือว่าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามเขาให้นะคะ ก็คือหนึ่งกำลังใจของเรานะคะ ถึงมันจะน้อยนิดแต่เราก็อยากจะทำเนาะ นะคะ นี่แหละค่ะ ก็เอามาเล่าสู่กันฟังเนาะลุงพล ในส่วนตัวคือเชื่อ 1,000,000% นะคะ ว่าลุงพลไม่ได้ทำน้องนะคะ ลุงพลป้าแตนนะไม่ได้ทำน้องนะคะ เนี่ยก็เอามาพูดคุยนะคะ อาจจะไม่อ่านหมดนะคะ ในนี้แต่ว่า ก็อยากให้ฟังเนาะว่าเราคิดยังไงกับลุงพลนะคะ เนาะคงไม่มีใครหรอกค่ะ ที่อยากจะเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในคดีนะคะ ตามที่พูดนะเนาะไม่มีใครที่จะเอาตัวเองไปวินในคดี โดยที่ตัวเองมี คดีความมีประวัติไม่ดีเข้ามาอยู่ในชีวิตนะคะ เพราะว่าประวัติไม่ดีนี้มันลบล้างยังไงก็ไม่หมดนะคะ อยู่ชั่วลูกชั่วหลานนะคะ คนดีๆที่ไหนเขาจะทำกันเนาะ ก็เอามาพูดมาคุยกันนะคะ นั่นแหละ แล้วก็ เรื่อง พระอาจารย์ขอพูดถึงพระอาจารย์หน่อยแล้วกันเนาะที่บอกจะ อะไรนะถอนตัวจาก อะไรพญานาคกันเนาะพ่อปู่ปาริจิตนะคะ คือจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวไม่อะไรประมาณนี้เนาะตามที่ฟังมาเนาะบอกว่าอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะถอนตัวหรือไม่ถอนตัวนะคะหนึ่งปู่ปาริจิตเกิดมาได้ก็เพราะอาจารย์และ FC ทุกคน เราร่วมแรงร่วมใจกัน แม้แต่ตัวเรา เราอยากเห็นองค์พ่อปู่อยู่ในสิ่งที่ เพราะว่าเรานับถือบูชานะคะ เราเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เราอย่าเขียนด้วยมือและลบด้วยเท้าค่ะ ถึงเราไม่ชอบแล้ว เราก็อยู่นิ่งๆก็ได้ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วค่ะ คนอื่นที่เขารักและเคารพบูชาก็ยังมีอีกมากมายนะคะ ยังมีอีกมากมายเนาะนะคะ ก็อยากบอกไว้นะคะว่า ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราคิดดีทำดี อย่าไปหวังว่าสิ่งโน้นต้องเป็นอย่างที่เราต้องการ สิ่งนี้ต้องอย่างเป็นอย่างที่เราต้องการ เราดูห่างๆให้กำลังใจห่างๆก็ได้ค่ะเนาะเพราะว่าทุกอย่างมันมีเวลาของมันนะคะ หากมันยังไปไม่ได้ มันก็คือไปไม่ได้ วันหนึ่งมันไปได้ เดี๋ยวมันก็จะเดินไปตามครรลองของธรรมของมันอยู่แล้วเนาะก็มาฝากไว้เท่านี้แหละค่ะ ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงดีนะคะ สุขภาพพลานามัยแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะคะ โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายนะคะ เหลือกินเหลือใช้กันทุกคนนะคะ ไม่เจ็บไม่จนเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ